ก่อนเก็บก็ต้องมีการบูชาเจ้าป่าเจ้าเขา
ก่อนเก็บ ก็ต้องมีการบูชาเจ้าป่าเจ้าเขา <coughs>
มันต้องแก้
ป่าเจ้าเขา บางเทื่อก็ต้องใช้มีดหมอในการตัดหวายเพื่อรักษาความขลัง
บางเทื่อก็ต้องใช้มีดหมอในการตัดหวาย
บางเทื่อก็ต้องใช้มีดหมอในการตัดหวายเพื่อรักษาความขลัง
เก็บจะต้องมี
ก็ต้องมีการบูชาเจ้าป่าเจ้าเขา บางเทื่อก็ต้องใช้มีดหมอในการตัดหวายเพื่อรักษาความขลัง
หวายคมต้องผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกที่ละเอียดอ่อน เช่น
หวายคม
ต้องผ่านพิธีกรรมปลุกเสกที่ละเอียดอ่อน
ต้องผ่านพิธีกรรมปลุกเสกที่ละเอียดอ่อน
ส่วนนี้คนก็ไปเป็นครีเอเตอร์ไว้แล้วเนาะ
ไปกันเยอะเลยทีเดียว
เป็นครีเอเตอร์กันหมด
ครีเอเตอร์บ้านดอนแคนนี่เยอะมาก <laughs> เกือบทั้งช่อง
เกื
<laughs> ยกช่อง
อบทุกคนเกือบทุกบ้านแล้วค่ะบ้าเป็นครีเอเตอร์
ละเอียดอ่อน เช่น การสวดมนต์บูชาอักขระขอม
เช่น การสวดมนต์บูชาอักขระขอม
เอา
เช่น การสวดมนต์บูชาอักขระขอม
มันต้อง เดี๋ยวมันต้องมีอีกแท็กหนึ่งมาสำรอง
โอ้
การเขียนยันต์ลงหวายแล้วก็ปลุกด้วยมนตราหลายบทเพื่อให้หวายมีพลัง การเขียนยันต์ลงหวายแล้วก็ปลุกด้วยมนตราหลายบท
แล้วก็
ยังก็เขียน
การเขียนยันต์ลงไว้แล้วก็ปลุกด้วยมนต์หลายบทเลย
การเขียนยันต์ลงหวาย แล้วก็ปลุกด้วยคาถาหลายบท แม่นบ่
คาถากับมนตราคือกันเนาะ บ้านเฮาเอิ้นคาถา
หลายบทเพื่อให้หวายมีพลังตามความตั้งใจของผู้ใช้
คาถาหลายบท
เพื่อ
เพื่อให้หวายมีพลังตามความตั้งใจของผู้ใช้ เพื่อให้หวายมีพลังตามความตั้งใจของผู้ใช้
ไข้อยู่ดอกมันหม่งฝนแล้วเนาะ หน้าฝนน่ะลำบาก
เข้าหนาวแล้ว ก็ถึงบรรยากาศช่วงนอนนาขั้วหนูครับ
บ่
<laughs> ผู้ใส่
อาบน้ำมันเสก ผู้ใช้ บางเทื่ออาจต้องอาบน้ำมันเสกหรือนำไปผ่านพิธีกรรมในป่าช้า
บางเทื่อก็ต้องอาบน้ำมันเสก
บางเทื่ออาจต้อง
บางเทื่ออาจต้องอาบน้ำมันเสก
พัน อาบเนาะ บางเทื่อ อาจต้องอาบน้ำมันเสก
หรือเอาไปผ่านพิธีกรรมในปราสาท
หรือเอาไปผ่านพิธีกรรมในป่าช้า
ปลาเร็วเป็นจั่งใดปลาเร็ว
ป่าเร็วนี่บ่รู้ แต่ป่าช้านี่ก็คือเอาไปม่องสุดท้าย
ทำไมเขาถึงเรียกว่าป่าช้า
เพราะว่ามันช้าเกินไป
คันไวเด้
ถ้ามันไวจะเป็นป่าไว
ป่าไว เงินหลาย
ทำไมเขาเรียกว่าป่าช้าครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือคำถามนะครับ
แม่น
ป่า ก็คือเป็นป่า
อืม
เป็นเขาเป็นป่า
อืม
ป่าเขาลำเนาไพร
อืม
ช้า นี่ก็คือความช้า <laughs> ทำไมเขาเรียกว่าป่าช้าครับ มองไปทีมผีเขาเจ้าคือเอิ่นว่าป่าช้าพี่น้อง
อืม
ผู้ใดฮู้ คอมเมนต์มาให้พ่อใหญ่สาเนี่ยเด้อโอ้อันนี้บ่ฮู้เด้เนาะ
แม่น
บ่ได้ตั้งใจว่าสิแปลความหมายของมันมีแต่คนเอิ่นผู้เฒ่าเอิ่นมันพาเอิ่นมาแต่น้อยพุ่น ป่าช้าพุ่นโอ้ยเอาไปฝังป่าช้าพุ่นแหละพุ่นว่า
อืม
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันแปลว่าจังได
มันคาใจไหม
เพราะมาคือตอนนี้คาใจ บ่มีคำความหมายของมันนะ คันผู้ใดฮู้อันบอกในเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นหยังขึ้นต้องใส่คำว่าป่าช้า คอมเมนต์มาให้ภาษาฮู้นำแน่ <laughs> ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
ทำไมไม่เรียกว่าป่าไวเดี๋ยวเด้อ มันคาใจ
ป่าช้า
มันต้องถามผู้ช่วย คำว่าป่าช้ามีความเป็นมาน่าสนใจ ความหมายของคำว่าป่า และช้า
อืม
ช้าหมายถึงบริบท ในบริบทนี้หมาย
โอ้ การย่างซ่า
ถึงความตายหรือความล่าช้าในการเกิดใหม่ เพราะเชื่อว่าดวงวิญญาณในป่าช้าอาจต้องรอเวลาเกิดตามกรรมของตนก็เลยเรียกว่าป่าช้า
โอ้คือไปเอิ้นจังซาน
<laughs> จักคือกัน
แม่นบ่โอ
อัน้นี้ AI บอก
AI ก็เก่งซะละเกิน
มันรู้หมดเลย
<laughs>
อาบน้ำมันเสก
ไปเกิดซ่าเขาเลยเอิ้นว่าปลาซ่า
หรือ
<laughs> เกิดซ่าเกิดเร็วนี่อยู่ที่ ผู้ทำบุญทำกรรมเพิ่นว่า
กรรม
แต่ว่าคันผู้เฮ็ดอันบุญไว้หลายเด้มันเอาไปฝังไว้ก็คือบ่เอิ้นว่าป่าไว <laughs> เอาไปเกิดไว้เด้แม่นบ่
เอาบ่ผู้ไปเกิดไว้ผู้มีบุญอะไรเขาจะไปอยู่น้ำกับแห้งวัดเด้อ
ผู้ แม่นบ่ บ่อันเอาพูดเอาออกซุมื้อนี้ก็มีอยู่ใส่โกดใส่หยังไว้อยู่น้ำ
ว่า
น้ำถาดน้ำวัดก็ได้ ก็ออกมาจากปราสาทได้ล่ะ
เอาไปพบภาษาเจ้
ก็เลยได้เกิดไว้แม่นบ่บัดนี้โอ้ยน้องว่าช่างว่าโอ้ความหมาย
นำไปผ่านพิธีกรรมในป่าช้าเพื่อเพิ่มความเข้มของความขลัง
เพื่อเพิ่มความขลังมันสื่ออะไรล่ะ เพื่อเพิ่มความขลัง
เพื่อเพิ่มความเข้มขัง
เอา ไม่ได้ป่ะ
เข้มขัง
แต่ว่า ChatGPT ก็บอกมากสิล่ะเข้มขลังแต่ว่าฮิโนบอกว่าเป็นฮิโนมาผ่านเป็นความเข้มและความขลัง <laughs> ความเข้มของความขลัง
ความเข้มนี่ก็คือมันสิเข้มขึ้นคือมันหนักหน่วงขึ้นนะ
อ๋อ
ความขลังคือความศักดิ์สิทธิ์ที่รุนแรงขึ้นที่มีความหนักหน่วงขึ้นคือสิบเสกใส่ไฟก็ต่ำตึงอย่างรุนแรงนะ
จะสั่นติ
ก็เลยบวกไปเป็นความเข้มขังไป
อืม
คันมันมีความเข้มมันสิอ่อนได้สู้เขาบ่ได้เด้ ข่มผีบ่ได้
อืม มันต้องเข้มมันต้องขลัง
ต้องเข้มขัง ความเข้มคือความหนาเข้มหนาขึ้น คือหนักแน่นขึ้น เข้มขึ้น
แล้วก็เขียนยันต์ลงโดยผู้มีอาคมหรือหมอธรรม
แล้วก็เขียนยันต์โดยผู้มีอาคมหรือหมอธรรม
แล้วก็เขียนยันด้วยผู้มีอาคม หรือหมอธรรม เสียผู้อื่นเขียนบ่ได้แล้วเขียนบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> ผู้เรียนธรรมต้องเขียนเนาะ
ต้องให้ผู้เรียนธรรมเขียน เป็นหมอธรรมเป็น ผู้บาใหญ่เพิ่นผู้เพิ่นเป็นพระอาจารย์
เป็นครูบาอาจารย์
ผู้เพิ่นเขียนยันเป็น
แต่ว่าเขียนยากเป็นซื่อๆกับว่าอะไรได้ต้องถืออันนี้นะมันบ่
เท่านั้นล่ะ บ่ได้ บ่ต้องมีศีลมี
ก็ได้แล้ววะ
นั่น
พอแล้ว
ผู้มีอาคม หรือหมอธรรม
หวายคมที่ผ่านการปลุกเสกแล้วเป็นวัตถุมงคลที่มีพลังอำนาจ
ไ
มันคือวัตถุมงคลสินะ
ว้คมที่ผ่านการปลุกเสกแล้ว
หวายคมที่ผ่านการปลุกเสกแล้ว
มันคือหวายคมที่มันคือหยังวะ
วัตถุมงคลที่มีพลังอำนาจ
มันคือวัตถุมงคลที่มีพลังอำนาจ <coughs> คือที่มีคือจืดแต่ว่าไม่
เอาใหม่นะ มันคือวัตถุมงคล
ที่มีพลังอำนาจ มันคือวัตถุมงคลที่มีพลังอำนาจ
เขาจะ พ่อใหญ่สาคือหูดีอ่ะโอ้ยทำ Google มา Google บอกว่า
หาความรู้ไปเรื่อยๆ
อ่านใน Google
เลย เอาอยู่บ่ดอกนี่ <laughs> มันสิบ่เป็นบ้านดอนแคนมา
มันบ่เป็นตั้งแต่นั้นแล้ว ตั้งแต่เป็นสวิตช์ถูกห้องแล้ว
เป็นวัตถุมงคลที่มีพลังอำนาจ สามารถใช้คุ้มครองใช้ปกป้องการถูกโจมตีจากสิ่งชั่วร้ายได้
สามารถใส่คุ้มครองใส่ปกป้องจาก การโจมตีของสิ่งชั่วร้ายได้
สามารถใส่ปกครอง แม่นบ่
บ่
บ่แม่นได้เนาะ สามารถใส่คุ้มครองปกป้อง
เออ สามารถใส่คุ้มครองปกป้อง การโจมตีจากสิ่งชั่วร้ายได้
สามารถใส่คุ้มครองปกป้องการโจมตีจากสิ่งชั่วร้ายได้ สิ่งชั่วร้ายต่างๆนานา เอาห้องไปนั่นละ <laughs> สิ่งชั่วร้ายนั่นละเอาห้องไปนั่นละ เดียวกันนั่นละ <laughs> ห้องเหมือนเข้าไป อยู่ในสิ่งชั่วร้ายนั่นละมันถึงมีเทั้งเธอชั่วร้ายมากและชั่วร้ายน้อย ห้องเข้าไปเลย
เป็นวัตถุมงคลที่มีพลังอำนาจ
พลังอำนาจ สามารถใส่คุ้มครอง
สามารถใช้คุ้มครองใช้ปกป้องการถูกโจมตีจากสิ่งชั่วร้ายได้
ปกป้อง การโจมตีจากสิ่งชั่วร้ายได้
จังซั่นบ่ โอ้ยนอเจ้าก็ได้ มันจะบ่ให้ข่อยฟังคักๆดูโอ้ยนอเจ้าก็ได้ หนึ่งป้องกันภัยจากผีและก็อำนาจชั่วร้าย
โอ้ยนอนเจ้ากระไดซะก่อนเด้อ
โอ้ยน้อเจ้าก็ได้ หนึ่ง
ป้องกันภัยจากผีและอำนาจชั่วร้าย
ป้องกันภัยจากผีและอำนาจชั่วร้าย มนต์ดำไปจังสัน
เอาไหมลูก
มนต์ดำไปจังสัน บอกกันเด้คนทางนครพนมเขาเจ้า ตอนนั้นไปงานเลยงานหมอลำนะ
อืม
เขาเจ้า มีให้บูชานะ
อืม
59 49 59ที่มีเส้นยาวเส้นสั้นเขาเจ้าสิมีไอ้ซองใส่แล้วก็บีบแต๊บไปนะ
อืม
เอ้าเขาเจ้าคือซื้อขายอันนี้กันไปจ้าพากันไปเบิ่ง
อืม
เขาเจ้าว่าไหวแต่เอาไปบูชามาเขาเจ้าว่า
อืม
บ้านนี้ไทยอันที่เขาเจ้าอยู่แถวบ้านเว้าบ่ค่อยฮู้ภาษาเขาเจ้าเป็นไทยพวนหรือไทยหยังนี่ล่ะ
อืม
เว้าบ่ค่อยฟังเขาเจ้าบ่ออก <laughs> เขาเจ้าเว้ากันสิฟังเขาเจ้าบ่ออก
จะมาจากไหน
จะเป็นภาษาบ้านเขาเจ้าเลย
บ่
ฟังบ่ค่อยฮู้เรื่องเขาเจ้าเอ๊ะเขาเจ้าเว้าอิหยังคือบ่แม่นภาษาไทยนะ
ผู้ไทย ผู้ไทยเก่าผู้ไทยเก่าแก่เป็นอีกอย่างหนึ่งเด้
เอาฟัง เอา
ขันมาจากทางเหนือกับอีกอย่างหนึ่ง
แต่ว่าผู้เขาเจ้าเห็นเฮาเขาเจ้าก็บอกอยู่ดอกว่าซื้อแม่เพิ่นว่าเอาไปไว้
พี่เหลือนะพะเหลือนะกะเลอนะ
ซื้อเอาไปไว้บูชาไปไว้ป้องกันเพิ่นว่าป้องกันโตไว้กันผีเพิ่นว่า
เจ้ โอ้
จากอำนาจชั่วร้าย
ชั่วร้ายมนต์ดำไปจังสัน
หวายคมที่ผ่านการปลุกเสกนี่มันมีพลังอำนาจในการสะกดวิญญาณชั่วร้ายตัว โอ้ยเดี๋ยว อ๋อใส่ยังไง เอาชาร์จไปนะเอา เบ็ดหมดตัว
หวายคมที่ผ่านการปลุกเสกนี่ มันเป็นหยังเกาะ
หวายคมที่ผ่านการปลุกเสกนี่มันมีพลังอำนาจในการสะกดวิญญาณชั่วร้ายตัว
โอ้
มันมีพลังอำนาจในการสะกดวิญญาณชั่วร้าย
มีพลังอำนาจ หวายคมที่ผ่านการปลุกเสกนี่ มันมีพลังมันมี
พลัง
<coughs> พลังอำนาจ
พลังสะกดสะกด
แม่นบ่พลังอำนาจสะกดบ่แม่นบ่
สะกด วิญญาณชั่วร้ายบ่
มันมีพลังอำนาจ
ลืม
มันมีพลังอำนาจเลยมีพลังอำนาจ
สะกดวิญญาณชั่วร้าย
เอาไหม
เลย
มันมี
คมที่ผ่านการปลุกเสกนี่มันมีพลัง
มันมี
มันมีพลังอำนาจซะก่อนจึงสะกดทีหลัง
อำนาจในการสะกดวิญญาณชั่วร้าย
<laughs> มีพลังสะกดอำนาจ
ในการสะกดวิญญาณชั่วร้ายตัว
มันมีพลังอำนาจในการสะกดวิญญาณชั่วร้ายด้วยเอาแต่แรกเลยเด้อหมายคมที่การปลุกเสก
หวายคมที่ผ่านการปลุกเสกนี่ มันมีพลังอำนาจในการสะกดวิญญาณชั่วร้าย
ตัว
มันมีพลังอำนาจในการสะกดวิญญาณชั่วร้ายตัว
เออ
ตัวก็หาย
ตัวอะไรได้อันหนึ่งหรืออันหนึ่ง
ตอนเล็กตอนน้อยมันจักนาทีอัน ละครตัวหัน10 นาที20 นาทีไปสั่นบ่
20 นาทีส่วนหลาย10 นาที15 นาทีตอนแรกอะเฮ็ดแค่9 นาที10 นาที ตอนแรกบัดนี้คนเริ่มติดคนเริ่มติดคนเริ่มคอเริ่มคอกันเลย เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นตอนละ20 นาที standard มันน่ะ
อืม
ก็สองมื้อลงเทื่อหนึ่งสองสามมื้อลงเทื่อหนึ่งสินะ
ประมาณนั้นละ ประมาณนั้นละอัน20 นาทีเนี่ย กันย่างได้ก็
สองสามมื้อบ่แม่นซ่าเด้
ว่ามันสิซ่ามันหัวสิแตก
สำหรับ 20 นาทีนี่สิบอกให้เด้อ
หัวสิแตก
ว้ายลองมึงเสร็จแล้ว
เข้าใจไปบาดนี้
ปลุกเสกนี่
กดวิญญาณชั่วร้ายตัว
มันมีพลังอำนาจในการสะกดวิญญาณชั่วร้ายตัวหรือบ่ให้ผีเข้าใกล้โดยใช้ไว้คมนี่ขีดเป็นวงไว้
หรือบ่ให้ผีเข้าใกล้โดยใช้ไม้คมนี่ขีดเป็นวงไว้
หรือบ่ให้ผีเข้าใกล้โดยใช้หวายคมนี่ขีดเป็นวงไว้
เหลือว่างไว้รอบๆตัวเพื่อเป็นแนวป้องกัน
หรือวางไว้รอบๆตัวเป็นแนวป้องกัน
คันสั้นก็เอาวางไว้รอบๆตัวเพื่อเป็นแนวป้องกัน
หรือเอากระสัน
คันสั้นก็เอาวางไว้รอบๆตัวเพื่อเป็นแนวป้องกัน
กระสันก็เอาวางไว้รอบๆตัวเพื่อเป็นแนวป้องกัน บ่ธรรมดาได้หวายนี่
ดูหาเสือมาทายปกเลยนะ
หวายคม
ยินบ่
แบบใด
หาเสือมาทายปกไง
เสือมาห้อมบ่
เออเสือมาห้อม
ทายยามใดละบัด
ซื้อมาห้องซื้อมาอยู่เลย พ่อไหนใส่เดียว
ทายยามใดบัด
ฮะ
อันนี้มันคืนมันก็สิบ่อันนั้นไปได้เปิดไฟเอาบ่
วิญญาณชั่วร้าย
ยิงไฟใส่แล้ว
หรือบ่ให้ผีเข้าใกล้โดยใส่หวายคมนี่ขีดเป็นวงไว้ กะสั้นก็เอาวางไว้รอบๆตัวเพื่อเป็นแนวป้องกัน
เพื่อเป็นแนวป้องกัน ข้อ2สะกดศัตรูหรือผู้บ่หวังดี
ข้อสอง
ข้อสอง
เอาไหม
ข้อสอง สะกดศัตรูหรือผู้บ่หวังดี
ให้ออกจากรัศมี50 ไมล์
โดยการใส่แสหวายฟาดดาบ เสียแหลนเลย
ไปเสียไปละเทียบตัวกับอีพ่อ
<coughs>
ศัตรูหรือผู้บ่หวังดี
ผู้บ่หวังดีคนที่มีวีซ่าสามารถใส่หวายคมในการสะกดคนที่หวังร้าย คนที่มีวีซ่าสามารถใส่หวายคมในการสะกดคนที่หวังร้าย
คนที่มีวีซ่าหันสามารถใส่ไว้คม สะกดคนที่หวังร้าย
คนที่หวังร้ายได้
บ่
บ่ได้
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 คนที่มีวีซ่าสามารถใส่ไว้คมในการสะกดคนที่หวังร้าย
คนที่มีวีซ่าสามารถใส่หวายคมในการสะกดคนที่หวังร้าย
หมายความว่าต้องเป็นคนมีวีซ่าขนาดนั้นมันสิใส่ได้
ก็ต้องมีวีซ่าแล้วจังสิใส่ได้
เพราะบ่มีวีซ่าเข้าไป
เฮาบ่มีวีซ่า
เข้าไปตีแป๊กๆก็บ่เกิดผล
คันเฮามีคันเฮาบ่มีวีซ่าก็คันมันปลุกเสกมาแล้วก็ใส่ได้เด้
บ่แต่ว่าก็สิบ่มีอานุภาพส่ำเขา
แม่นก็สิไปข่มผู้อื่นบ่ได้แค่กันผี
นี่เด้เพิ่นจากนี้ไปก็ไปยิงกับฮอกกัน ยิงแต่กับฮอกยิงกันก็ยิงบ่ถึงนี่ มันพ่ายไหวคมอยู่
ในการสะกดคนที่หวังร้ายบ่ให้เคลื่อนไหวหรือเฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่งได้ตามต้องการ
บ่ให้เคลื่อนไหวหรือเฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่งได้ตามต้องการ
บ่ให้เฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่ง
สะกดไว้ก็คือบ่ให้ตีบ่ให้หยังอะเด้คือจัง ของจีนก็คือจี้จุด
หวังร้ายบ่ให้เคลื่อนไหวหรือเฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่งได้ตามต้องการ
เอาตามนี้ละ
บ่ให้เคลื่อนไหวหรือเฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่งได้ตามต้องการ
ต้องเอาเสียงมันยังหนอกแสกวะ
คือจังถือมัดไว้นี่ติ
คือจังถือว่าเขาจะหันปืนมาใส่เฮา
เราต้องมันยังไงเห็นไหมมันยังหนอกเศร้า
ถ้ากดไว้
ก็จะเขาจี้จุดกันนี่แหละวะที
คือจังเขาจี้จุดในหนังจีนนะ
คือจังเขาจี้จุดกันนี่แม่นบ่
จี้จุดในหนังจีน
ไม่ได้นะไม่ทราบหรอก
เคยจริงว่าอะไรได้
เห็นป่ะเห็นว่าเขาจี้จุดกันนั่นนี่แหละแบบนี้แหละ
เห็นบ่เขาจี้จุดกันน่ะนี่ละแบบนี้ละ
จี้จุดในหนังจีนเด้อ
โอ้ จี้จุดแบบไหนนอกกัน
จี้มาถึงจุดดีก็บ่ก็ติงได้คือเก่า
นี่ละแบบนี้ละ
หวายมันเปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่ผูกมัดจิตใจหรือร่างกายคนได้ หวายมันเปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่ผูกมัดจิตใจหรือร่างกายคนได้
หรือร่างกายคนใด
หวายมันเปรียบเสมือนโซ่ตรวน
โซ่
เอาโซ่เนาะ หวาย มันเปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่สามารถมัดร่างกายหรือจิตใจของคนได้
แบบนี้
พอมันลงคาถาเอาไว้แล้ว แต่ขันบ่ลงคาถานี่เขาก็สามารถมัดได้คือกัน โอ้แน่นนี่ลีด้วยหวาย
แม่นบ่
โอ้มันก็ยังไง
แน่นก็เสือกอีก
แน่นก็เสือก
เอาไว้มัดหั่นบ่
เออ
มันเหนียวบ่
เหนียวมากเห็นบ่ที่เขาเจ้าไปสานเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นอนเป็นโซฟาเป็นอันนั้น
อืมติ
แน่นเหนียว
หวาย มัน
หวายมันเปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่ผูกมัดจิตใจหรือร่างกายคนได้
คนใด
3โจมตีสิ่งที่มองบ่เห็น
สาม
3มันสิโจมตีสิ่งที่มองบ่เห็น
3ใส่โจมตีสิ่งที่มองบ่เห็น <coughs> เวียงไปในอากาศในห้องกรีดพุ่นละ
บ่ น่าเสียบ
เอาบ่ได้เบิ่งบ่หนังผีแต่สมัยก่อน ห้องว่าซั่นเย้
บ่ว่าแต่ผีแหละคนถึงตีกูก็เสียบคือกัน
เอออันนี้ลงเอาคมเด้
อธิบายเนี่ยอธิบายเนี่ยอธิบายเนี่ย เวียงไปในอากาศถือพูดผีวิญญาณเนี่ย ไปคนละที่หมดแล้ววิญญาณเนี่ยห้อง ไปคนละที่หมดแล้ว
คนใด
3โจมตีสิ่งที่มองบ่เห็น
สิ่งที่มองบ่เห็น
ขันหวายคมถือใส่ในพิธีปราบผีหรือสิ่งอัปมงคลนั้นมันก็สิสามารถเคี่ยนหรือฟาดเพื่อขับไล่พวกผีวิญญาณชั่วร้ายให้ออกไปได้
แล้วก็
คันหวายคมถืกใช้ในพิธีปราบผีหรือสิ่งอัปมงคลนั้น
คันหวายคมถืกใช้ในพิธีปราบผีหรือสิ่งอัปมงคลนั้น
หรือ อืม
คันหวายคมถืกใช้ในพิธีปราบผีหรือสิ่งอัปมงคลนั้น
เคี่ยนหรือฟาดนั่นสิ่งอัปมงคลนั่นมันก็สิสามารถเคี่ยนหรือฟาดเพื่อขับไล่พวกผีวิญญาณชั่วร้ายให้ออกไปได้
เขียนหรือฟาด
มันก็สิสามารถ
เขียน
เขียนหรือฟาด มันก็สิสามารถหยังก็
มันก็สิสามารถเฆี่ยนหรือฟาดเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายวิญญาณชั่วร้าย
ฟังดี
สามารถเคี่ยนหรือฟาดเพื่อขับไล่พวกผีวิญญาณชั่วร้ายให้ออกไปได้
เขียน
สามารถ
ฟาดเพื่อขับไล่พวกผีวิญญาณชั่วร้ายให้ออกไปได้
เฆี่ยนหรือฟาด เพื่อขับไล่ ภูตผีหรือวิญญาณ
วิญญาณชั่วร้าย
สามารถเขียนหรือฟาดไปในอากาศก็เสียได้ ไปในสายลมไปยังเส้นสีก็ได้
สามารถเขียนหรือฟาด เขียนหรือฟาดไปในอากาศ เพื่อขับไล่ภูตผีปีศาจ
อืม
ขึ้นลงในอากาศจังซี่ก็ได้
สามารถเขียนหรือฟาดขึ้นลงในอากาศเพื่อขับไล่ภูตผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายได้ เมื่อภูตผีปีศาจถือเขียน ด้วยหวายอาคมนี้ ก็สิกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ปวดแสบปวดร้อน
ต้องถามหายาหมองกันเลยทีเดียว
อย่างแสนสาหัส
เอาอยู่บ่
คันภูตผีปีศาจตนใด คือเขียนด้วยหวายนี่ มา คันภูตผีปีศาจตนใด คือเขียนด้วยหวายนี่ ก็สิแสดง
แม่น คือเขียนด้วยไว้คม
หวายคมเนาะ ถือเขียนด้วยหวาย <coughs> ถือเขียนด้วยหวายคมนี่ ก็สิกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ปวดแสบปวดร้อนไปเนาะ
มาไปแล้ว
<coughs> มันเจ็บปวดไปแล้วเนาะ
ก็สิกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด
เสียงกรีดร้องโหยหวน ม่วนกุ๊บ <laughs> มันบ่ม่วนแล้วกันเสียงกรีดร้องเนี่ย เสียงกรีดร้องโหยหวนน่าเวทนายิ่งนัก <laughs> น่าเวทนายิ่งนัก
ร้องโหยหวน โหยหวนแล้วก็จากไปในที่สุดก็สิก็ได้ แล้วก็หนีไปในที่สุด
กรีดฮ้องโหยหวนแล้วก็หนีไปในที่สุด
ฝากไว้ก่อนเถอะโอราน มันสิมาแก้แค้นเด้ มันมีความเครียดแค้นเด้ มันเป็นวิญญาณอาฆาตเนาะวิญญาณร้ายเนาะมันว่ามันอาฆาตเด้ มันจะฝากไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเจอกันหมอผีมึงเผลอยามใดกูสิเมียนมึงยามนั้นเลยเด้
มึงอย่าเผลอเลยดิ
เออ <coughs> คือดาบสองคมนี่เด้ไปไล่ซอยคนแต่ว่าเจ้าของก็อาจจะถือกระทำด้วยผีได้นะ อันนี้ก็คือ
เดี๋ยวขยับออกไปก่อน
หมอผีมีเป็นอาชีพที่ เป็น
เสี่ยงเติบอยู่เด้
อันตรายทั้งสองทางครับเมื่อเราไล่ผีให้เขาไม่ได้เขาก็ยิงเราทิ้งครับ
<laughs> คันเท่าไรพีแต่พีก็แขนเท่าอีก
เมื่อเรา <coughs> ผีก็แค้นเขาอีก
เฮ้ย
คันภูตผีปีศาจตนใด ถูกเฆี่ยนด้วยหวายนี่ ก็สิแสดง เฆี่ยนด้วยหวาย <coughs> ถูกเฆี่ยนด้วยหวายคมนี่ ก็สิกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด
แล้วก็หนีไป
ปวดแสบปวดร้อนไปนำ
แล้วก็
กรีดฮ้องโห
กรีดฮ้องโหยหวนแล้วก็หนีไปในที่สุด
โอ้ยหวนแล้วก็หนีไปในที่สุด
ภูตผีปีศาจตนใดถูกเฆี่ยนด้วยหวายคมนี่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด กรีดฮ้องโหยหวนแล้วก็หนีไปในที่สุด
เสียงฮ้องโหยหวนแล้วก็หนีไปในที่สุดเพราะว่ามันมีกรีดฮ้องมาแล้วเนาะ
อืม เดี๋ยวเอานี่ เดี๋ยวจัดตรงนี้แป๊บนึง
อันนั้นอยู่บ่
โอ้ย
โอ้
มีแห้งแล้ววะ
ตอนนี้ออกไปนี่คือจะ
เอานางเศร้าเมื่อย
ตึงดึงดึง
ถุงหวายอย่า
ก่อนเฮา
ดึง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 แล้วเนาะ
ไปวางไว้
หมอลำคำพาเป็นเสือก็บ่ต้องไปสู้กับมันฮอดดอกจานออกไป
แสบวะ
ถุงหวายอย่าไปวางไว้เด้อมันสิควมไปควมมาเด้เอาห้อยไว้เทิงต้นไม้พุ้นอันครูบาอาจารย์ให้มา
หวายคมเนี่ยข้อยบ่เคยใส่จักเทื่อเด้พ่อใหญ่สา
หวายคมนี่มันมี
หวายคม
เดี๋ยวขยับอีกนิดนึง จัดให้มันเป็นระเบียบกันนะสิเนาะ ลงหนาลงหลังอีก อืม
คมนี่มันมีที่มาตัว